ท่านรู้สึกเหมือนผมไหมครับรู้สึกว่ามันมืดมนเหลือเกิน ไม่มีความสว่างที่นี่
เทียนปลอมเทียนปลอมเทียนใส่ถ่าน เทียนแท้ไม่ได้เดี๋ยวไฟ
หันอีกฝั่งนึงนะฮะอีกฝั่งนึงให้มันเป็นเปลวเทียน โอเค เดี๋ยวตรงกลางนะ พี่อ่านอันนี้พี่เอาเทียนมาเพื่ออะไร
คือที่นี่ในสายตาของประชาชนอย่างผมและคนไทยทั่วประเทศเนี่ยมองว่ามันอับแสงมันมืดมนไม่มีความสว่าง หรือเป็นเพราะนี่คือมันคือสิ่งที่กกต.แสดงให้พวกเราเห็นหลายครั้งที่ผ่านมา ว่าไม่มีความสว่างในข้อเท็จจริงมันอึมครึมไปเสียทั้งหมดเลย วันนี้แสดงเชิงสัญลักษณ์ให้เห็นว่ากกต.เนี่ยนะครับในสายตาของประชาชนพวกคุณเนี่ยมืดบอดเหลือเกิน ความจริงแล้วผมเตรียมอีกสิ่งหนึ่งมาครับ และอยากฝากถึงแม่บ้านผมไม่แน่ใจว่าแม่บ้านได้ทำความสะอาดในตึกของกกต.หรือเปล่าสกปรก จะเอาที่ทำความสะอาดเนี่ยไม้ขัดโถส้วมนะครับ ม็อบนะครับมาด้วยแต่ว่าทีมงานมาไม่ถึงเร่งด่วน วันนี้ผ่านการเลือกตั้งมาแล้ว7 วันเข้าวันที่ 8 ครับ ถ้าเป็นมนุษย์ในการใช้ชีวิต ถ้าเสียชีวิตไปหรือตุยไปเนี่ยนะครับเกิดอะไรขึ้น ร่างกายผิดรูปจำหน้าไม่ได้ระบุตัวตนคนนั้นไม่ได้ผิวสีออกคล้ำๆออกดำ ถ้าเราขาดน้ำ8 วันเกิดอะไรขึ้นครับสภาวะหมุนเวียนเลือดเนี่ยนะครับล้มเหลว เสียชีวิตถ้าอดอาหาร8 วันสภาพภายนอกคือรีบนะครับถ้าคนที่เป็นป่วย มีโรคประจำตัวก็เสี่ยงจะเสียชีวิต วันนี้กกต.ยังคงอึมครึมประกาศผลดูหน้าเว็บไซต์ยังคงค้างเต๋ออยู่ที่ 95% คำถามเหลืออีก 5% คิดเป็นจำนวนผู้มาใช้สิทธิ์โทษทีคิดเป็นจำนวนตัวเลขคะแนนเนี่ยประมาณอยู่ที่ 2.3 ถึง 2.5 ล้านคะแนนเสียง คิดเป็นหน่วยเลือกตั้งประมาณสัก 5,000 ถึง 6,000 หน่วย คำถามคือไอ้ที่ประกาศผล 95% กกต.แจ้งว่ามันเป็นคะแนนที่ ตกผลึกแล้วคะแนนที่ตรวจสอบแล้ว คำถามว่าทำไมมันยังคงมีบัตรเขย่งอยู่ทำไมตัวเลขซ้ายขวาไม่เท่ากันเล่า คำถามก็คือว่าไอ้5คะแนนเนี่ยนะครับ 2.5 ล้านเนี่ยเอาไว้ไปตกแต่งใช่ไหมเอาไว้เอาไปไกล่เกลี่ยคะแนนใช่ไหมเอาไว้ให้มันเป็นคะแนนที่ให้มันดู balance เอาไปโปะตรงนั้นนี่ตรงนั้นหน่อย กกต.แถลงชัดเจนครับว่าระบบที่กกต.ใช้วันนี้บาร์โค้ดเนี่ยที่ใหม่เอี่ยมอ่องใช้ในการเลือกตั้งครั้งนี้ครั้งแรกนั้นเนี่ย เป็นการเลือกตั้งที่เอื้ออำนวยความรวดเร็วครับและก็เป็น safety lock ด้วย คำถามผมว่าวันลงคะแนนวันประกาศผลเนี่ยคุณยิงตรงจากหน้าหน่วยมายังกกต.เซิร์ฟเวอร์ของกกต.เลย ทำไมรอเวลามาถึง8วันครับกกต.หรือว่าเซิร์ฟเวอร์ ไม่ได้อยู่ที่กกต.มันไปอยู่แถวซอยรางน้ำใช่หรือไม่ เฮ้ย ไออินเทอร์เน็ตเนี่ยนะอินเทอร์เน็ตที่พวกเราใช้ 5G 4G เนี่ยนะครับ เขาไม่อาจจะไม่ได้ใช้ระบบอินเทอร์เน็ตอย่างนั้นหมายความว่าใช้ระบบอินเทอร์เน็ตพิเศษครับจากซอยรางน้ำยิงตรงมาที่กกต.ไม่ได้เสียค่าเน็ตหรือเปล่าหรือใครไปถอดปลั๊กออก คือมันทุเรศมาก วันนี้เหลือแค่ 5% ความจริงแล้ววันนี้การเลือกตั้งยังไม่มีการประกาศผล พันธกิจพรรคการเมืองยังไม่สิ้นสุดครับแต่วันนี้ไปจับกันไปแล้ว คนนั้นจะนั่งตรงนั้นตรงนี้สสบ้านผมพี่ซาเล้งเนี่ยว่ากันว่าจะมาเป็นประธานสภา ทุเรศจริงๆเลยนะครับผมเรียนอย่างนี้นะครับผมเองในฐานะนักกฎหมายถามผมว่าไปช่องทางไหนไปศาลปกครองไปศาลรัฐธรรมนูญส่ง ผู้ตรวจการแผ่นดิน นะครับวันพรุ่งนี้ผมจะไปยื่นกับอาจารย์นันทนานัดหมายกันแล้วที่รัฐสภาครับจะให้สวรวมเสียง20เสียงแล้วก็ยิงตรงไปที่ศาลรัฐธรรมนูญง่ายที่สุดเร็วที่สุดครับก็วัดใจสวอีกครั้งหนึ่งถามผมย้ำว่าทนายอั๋นวีรัมย์ในฐานะนักกฎหมายควรไปศาลไหนอย่างไรเพื่อให้การเลือกตั้งครั้งนี้เป็นโมฆะก็อาจจะไปศาลปกครองก็ได้นะครับหรือใช้ช่องทางที่ว่ากล่าวกันมาแต่มันยากเย็นครับทุกท่านครับแลดูเหมือนไปศาลอาญาทุจริตไปกลับประมาณสัก 5-6 เดือนกว่าที่ศาลจะตรวจฟ้องแก้ไขกันฟ้องไปกลับกันไปมายังไม่เข้าสู่กระบวนการในการวินิจฉัยเลย มันยากแสนเข็ญไม่เป็นไร วันเสาร์ ที่จะถึงเนี่ยนะครับเวลา 9 นาฬิกา 9 โมงเช้า 9 นาที ผมและพรรคพวกผมครับจะไปยื่นฟ้องที่ศาล ศาลอะไรเปิดทำการวันเสาร์ ศาลนี้ไม่มีสารระบบ สารบัญครับไม่ต้องมาสแตมป์ออกเลขหมายเลขคดีดำจุดธูปท่านก็มาเลยผมจะบุกไปที่ศาลหลักเมือง ไปยื่นคำร้องต่อศาลหลักเมือง ท่านคงไม่ เลือกหรอกมั้งนะครับว่าคดีนี้อยู่ในอำนาจเขตอำนาจของท่านหรือไม่อย่างไรผมเข้าใจว่าจุดธูปท่านรับเป็นคดีเลย เอากันอย่างนั้น ยากเย็นมากนะครับเห็นกันอยู่หลัดๆว่าการเลือกตั้งครั้งนี้มันสกปรก ไม่สุจริตเที่ยงธรรม ครั้นจะไปศาลนี้ศาลนี้ก็ดูแลเหมือนว่านะครับจะอยู่ในเขตอำนาจไหมต้องพิจารณานู่นนี่นั่นเสมือนว่าการเลือกตั้งครั้งนี้มันเป็นเรื่องปกติซะงั้นวันเสาร์ 9 นาฬิกา 9 นาที เชิญนะครับไป ร่วมกันยื่นคำร้องต่อศาลหลักเมืองด้วยกัน นะครับผมมาทวงถามวันนี้กกต.เมื่อไหร่จะเปิดคะแนนให้มันเต็ม 100% นะครับตราบใดที่คุณยังไม่เปิดคะแนนเต็ม 100% ไอ้พวกนักการเมือง นะครับหยุดไปจับมือกันได้แล้ว นะถ้ามีความละอายใจในฐานะที่เป็นสถาบันการเมืองสร้างขึ้นมาเพื่อยึดผลประโยชน์ของประชาชนเป็นที่ตั้งหยุดเถอะนะครับรอให้กกต.ประกาศผลก่อนก็ได้ นะไม่สายไปหรอกขอบคุณฮะ
95% เขาบอกว่ามัน cut off ไว้ที่ตรงนี้แล้วเดี๋ยวเขาจะประกาศอีกทีหนึ่งคือเป็นทางการไปเลยครับ อันนี้กระบวนการตรงนี้มันมีข้อสงสัยยังไงบ้าง
คือแล้วทำไมไม่ประกาศอ่ะในเมื่อมันคะแนนมันมาพร้อมกับชุดของคือตั้งแต่คะแนนแรกจนถึงคะแนน5ที่50ล้านมันยิงตรงมาวันเดียวกันวินาทีเดียวกัน ทำไมอ่ะดึงโฮไว้ทำไม
ที่ทนายอั๋นบอกว่ามีอาจจะไปอยู่ที่รางน้ำนี่คือหมายถึงยังไงครับแสดงว่ามี
หมายถึงว่าเซิร์ฟเวอร์วัดถ้าผมจำไม่ผิดมีคนมาขอดูเซิร์ฟเวอร์กกต.กกต.ไม่กล้าโชว์ไม่กล้ามาเปิดเห็นไหมไอ้สเปกเตอร์ซีของ พรรคอนาคตใหม่เขากล้าเปิดไปเลยอยากดูเลยสภาพยังไงอันนั้นว่ากันกกต.ไม่กล้าทำอย่างนั้นผมก็เลยตั้งข้อสังเกตว่า ฐานข้อมูลของกกต.เนี่ยนะครับใช้ในการเลือกตั้งเนี่ยไม่ได้อยู่ที่ตึกกกต.แห่งนี้อาจจะไปอยู่ที่ซอยรางน้ำหรือไม่อย่างไร
แสดงว่ากกตถูกครอบงำอย่างเงี้ยเหรอครับ
ก็ไม่ทราบนะครับผมตั้งข้อสังเกตว่าอาจจะมีคนเข้าระบบของกกต.ได้นอกจากกกต.หรือไม่อย่างไรนะครับกกต.ไม่เคยแสดงความโปร่งใสไม่เคยอธิบาย1 2 3 4ให้พวกเราไอ้เซิร์ฟเวอร์เป็นปัญหานะตั้งแต่วันแรกเลยครับคนมาถามหาไอ้ 95% มาจากความไม่มั่นใจมีเซิร์ฟเวอร์อยู่ไหนอย่างไรกกต.ไม่เคยเปิดเผยไม่เคย แสดงให้เห็นเพื่อให้ประชาชนคลายข้อสงสัยนั่นเลยดูง่ายๆครับวันแถลงข่าวเนี่ยนะครับวันแถลงข่าวครั้งแรกเอาตำรวจคอฝอมาเลยผมขอเข้าไปสังเกตการไม่ให้เข้าวันถัดมาคุณวิโรจน์อดีตสสพรรคประชาชนขอเข้าสังเกตการขอตั้งคำถามก็ไม่ให้เข้ามันอะไรกันนักหนาเฮ้ยถ้าอย่างนั้นเนี่ยนะก็ทำเหมือนศาลรัฐธรรมนูญซะเลยล่ะพี่แหวงตาแหวง ไม่ต้องให้สื่อมวลชนเข้าไปหรอกนะครับให้สื่อมวลเอาจอทีวีใหญ่ๆมาแล้วก็ถ่ายทอดผ่านจอทีวีไปเลยถ้าจะไม่ให้ถาม ผมทำเรื่องนี้ตรวจสอบการเลือกตั้งจับตาดูพี่แหวงมา 3-4 ปีนะครับยังไม่ให้ผมเข้าไปถามผมก็ตัวแทนของประชาชนรวบรวมคำถามข้อคาใจจากพี่น้องประชาชนในทุกแพลตฟอร์มจะมาถามกกต.ทำไม่ได้เลยเอาตำรวจมากันซะงั้นนะครับเหมือน มันยิ่งทำให้ว่าสถานที่แห่งนี้ มันสกปรกแล้วก็มันมืดมนในสายตาของประชาชน
เลยเป็นเหตุผลที่ต้องเดินถือเทียนเข้ามา
ใช่ครับ
สรุปใครเป็นเจ้าของเซิร์ฟเวอร์ครับพี่อั๋น
อะไรนะครับ
สรุปใครเป็นเจ้าของเซิร์ฟเวอร์
ก็ ความจริงก็ต้องเป็นประชาชนสิครับเจ้าของเงินที่ซื้อเซิร์ฟเวอร์ถูกไหมฮะ แต่วันนี้การควบคุมอาจจะไม่ใช่แค่กกต.หรือเปล่าผมตั้งข้อสังเกตอาจจะมีบุคคลภายนอกอยู่หรือเซิร์ฟเวอร์อาจจะอยู่นู่นเลยซอยรางน้ำเลยหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ
เราพอได้ข่าวบ้างไหมครับว่า สรุปเป็นใครที่เป็น
ผมได้ข่าวมาวันนี้เนี่ยนะผู้มีอำนาจเนี่ยสั่งให้กกต.รีบรับรองมันจึงเป็นที่มาของวันที่ 26 ที่ทางสภาวุฒิจะต้องทำการเปิดการประชุมแบบวิสามัญเร่งด่วนเพื่อจะคัดตัว2คนกกต.มานั่งใหม่และก็ไอ้2คนที่จะพ้นวาระไปเอาคนใหม่2คนจะมีการรับรองโดยสวมาเสียบแทนไอ้2คนนี้แหละ จะเป็นคนมาเซ็นใบอนุญาตให้บรรดาสสที่ผ่านการเลือกตั้งที่คนไทยมองว่ามันสกปรกที่สุดแบบในประวัติศาสตร์มากกว่าปี 2500 เนี่ย2คนนั้นจะมาเซ็นรับรองไอ้2คนที่ เขาเรียกอะไรนะพ้นวาระไปก็สบายตัวไปแต่ถึงอย่างไรก็แล้วแต่ครับพฤติกรรมร่วมกันในการที่คุณออกใบลงคะแนนเสียงที่มีบาร์โค้ดติดอยู่คุณก็หนีไม่พ้นความผิดนั้นอยู่ดีแสดงว่าไอ้คนที่อยู่เช่นยกตัวอย่างเช่นประธานกกต.อาจจะมีความผิด2กรรม2วาระออกทำบัตรมีการเลือกตั้งเสร็จสรรพ2คือการรับรองผล
ตอนนี้ครบการเลือกตั้งไปแล้ว1 สัปดาห์เต็มเนี่ยค่ะอันนี้มองเห็นว่าคะแนนมันยังไม่ไหลมาหมดเนี่ยผิดปกติมากน้อยขนาดไหนอะ
ผิดปกติมากนะครับอย่างที่ผมเปรียบนะครับถ้าเป็นคนตุยก็หนอนกินละ สภาพกกต.ไม่ต่างอะไรกับศพเน่า8วันผ่านไปมีหนอนชอนชัยยัวเยียยัวเยียจำสภาพผิดหน้าตาผิดรูป ระบุตัวตนไม่ได้ ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ทนายอั๋น
ไม่มีใครทำเหมือนผมนะครับผมจะอยู่ส้มได้อย่างไรและจับตาดูผมจะตรวจสอบพรรคเพื่อไทยผมฝากถึงพรรคเพื่อไทยหน่อยนะ ผมจะเดาเนี่ยนะถ้าถามว่ารัฐบาลหน้าตาเป็นอย่างไร มีพรรคเพื่อไทยไม่มีพรรคคุณธรรมนัส แต่พรรคเพื่อไทยอยู่ได้ไม่เกิน6เดือนเขาจะเอาพรรคเพื่อไทยออกและเอาคุณธรรมนัสมาเสียบเหมือนที่เขาเอาคืนเนี่ยนะช็อตที่ก่อนที่จะมีการเปลี่ยนตัวเนี่ยนะคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยทำแบบนั้นทำไมจะทำให้เกียรติคุณของพรรคเพื่อไทยไม่เหลือถ้าเป็นนักการพนันก็คือว่าไม่เหลือเงินจะไปกินก๋วยเตี๋ยวแล้วเหลือค่ารถกลับบ้านเนี่ยทุ่มหมดตัว
แล้ว
ไม่มีศักดิ์ศรี
ถ้าพี่ทายไม่แม่นล่ะถ้าสมมติทายไม่แม่นทำอะไรดี
เอาก็ว่ากันไป
มันเป็นไปตามนั้นความเรียบร้อยมันเกิดตามนั้นไหมคะ
โดยวิสัยเนี่ยนะครับตัวกระดาษทุกสิ่งทุกอย่างที่ใช้ในการเลือกตั้งมันคือเอกสารทางราชการนอกจากประมวลกฎหมายอาญาคุ้มครองยังมีพรปสสคุ้มครองอีกชั้นหนึ่งเป็นเอกสารที่สำคัญยิ่งเอกสารที่สำคัญพวกนั้นควรจะไปอยู่ที่ถังขยะไหมผมเห็นด้วยตาว่าเขาเก็บมาจากถังขยะแล้วเอามาโชว์ต่อสื่อมวลชน จะบอกว่ายังจัดเก็บไม่หมดแล้วมันจำเป็น มันทำไมเกิดอะไรขึ้นตอบก่อนว่าไอเอกสารสำคัญพวกนั้นถึงไปอยู่ที่ถังขยะหรือถังขยะ พวกนั้นเนี่ยนะครับซึ่ง คือถ้าใครไปดูหน้างานของชลบุรีเขตหนึ่งที่ห้องแบดเขาเรียกอะไรสนามแบดมินตันเนี่ยนะครับด้านหลังเวทีที่พวกเราอยู่กันเนี่ยมันคือห้องน้ำ ไม่เกินสัก 3-4 เมตรคือห้องน้ำ นั่นหมายความว่าไอ้ถังขยะที่ถูกวางอยู่อาจจะใช้เป็นที่ ทิ้งสิ่งปฏิกูลผ้าอะไรต่างๆอะไรพวกนี้นะกระดาษชำระอะไรแบบนี้เจือผสมปนเปกันไปผมกำลังจะนำสื่อว่าการที่คุณไปทิ้งอย่างนั้นไม่ใช่เป็นวิสัยของกกต.ที่พึงจะกระทำจะอ้างว่าเป็นการเอาไปเก็บไว้ก่อนแล้วค่อยมารวมในถุงไม่ใช่หรอกครับมันคือการทิ้งทำลายหลักฐาน
แล้วการไปแจ้งความกับทางกลุ่มประชาชนนะคะในขณะที่เหตุการณ์ตอนนั้นก็คือมีตัวแทนของกกต.ก็อยู่ในเหตุการณ์ด้วยใช่ไหมคะทนายอั๋นก็อยู่ในเหตุการณ์ในวันที่อยู่ที่ลงแบตอะค่ะอันเนี้ยกกต.ไปแจ้งความว่าประชาชนไปแบบขัดขวางการปฏิบัติหน้าที่อะไรอย่างเงี้ยประเด็นนี้มองยังไง
มันมีหลายข้อหาเอาผม ข้อหาขัดขวางก็แล้วกันนะครับวันนั้นเนี่ยทางกกต.เนี่ยนะครับท่านรองเลขาเนี่ยก็อยู่กับผม ไมค์ของไทยรัฐเนี่ยนะครับดูดเสียงดีมากเลยมันก็เซฟทุกอย่างเลยนะครับเขาก็ชวนผมนอนว่าทนายอั๋นนอนไหมล่ะเราจะนอนอยู่ตรงนี้มาด้วยกันเพื่อแสวงหาความจริงยังไงเสียมันจบวันนี้ไม่ได้ต้องรอคำสั่งของกกต.กลาง7ท่าน แต่วันนี้เราต้องนอนที่นี่อะไรอย่างเงี้ยนะครับเป็นการแสดงให้เห็นว่า คือกกต.อยู่ด้วยกกต.มีอำนาจในการที่จะดูแล้วมันไม่ได้มีอะไรที่ผิดปกติสุ่มเสี่ยงว่าจะผิดกฎหมายไม่เป็นการขัดขวางการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าพนักงาน
แต่การไปแจ้งความอย่างนั้นดูเหมือนแบบเป็นการปิดปากประชาชนอะไรเงี้ย
แก้เขิน แจ้งความแก้เขิน ครับ
ดูแล้วผิดปกติไหมคะชลบุรีเขตหนึ่ง
โอ้ผิดปกตินะครับผิดปกติหลายประการ ครับ
อะไรที่รับไม่ได้มากที่สุดแต่ที่ลงไปเห็นต่อหน้าต่อตาตัวเองอะ
คือการที่ ใช้คือการไม่ปิดหีบ การไม่ปิดหีบนะแต่ว่ามันอยู่ในสภาพที่ปิดฝาไว้ โดยหลักโดยระเบียบมันต้องปิดหาอะไรปิดนะครับทีนี้เมื่อคุณปิดหีบแล้วปิดกล่องแล้ว แต่มีเอกสารสำคัญหลายอย่าง ไปวางไว้ที่ถังขยะนั่นแสดงว่าการปิดหีบของคุณ มันพอแล้วจะไม่มีเอกสารไม่มีหลักฐานไหนจะเอาเข้าสู่หีบนั้นอีกแล้ว ก็แปลให้เห็นว่าไอเอกสารที่เกลื่อน ทั่วสนามแบบนั้นนะครับคือการทิ้งของกกต.คุณทิ้งได้ยังไงครับที่ผมเห็นชัดเจนมากที่สุดว่าเฮ้ยมันผิดปกติแล้วนั่นคือการเทียบ5ทับเอกสารสส5/11ก็คือใบกระดานขีดคะแนนเนี่ยนะ มันมี การเขียนข้างหน้าข้างบนกรอกรายละเอียดในส่วนข้างล่างก็มีการเซ็นกำกับของเจ้าหน้าที่ไว้เหมือนกันเดะกับแผ่นที่มีการลงคะแนนแต่แผ่นนั้นเป็นแผ่นเปล่าไม่มีการลงคะแนนผมก็ตั้งข้อสังเกตว่าแผ่นนี้กระดาษแผ่นนี้ถูกทำที่บ้านหลังใหญ่ๆของชลบุรีหรือเปล่าเพื่อเตรียมไว้ซับไว้ ในการเรียบเรียงคะแนนอะไรแบบนี้นะครับ
แต่เรื่องนี้กกต.ใหญ่วินิจฉัยว่าแบบมันปกติไม่พบความผิดปกติอะไร เลย เรื่องนี้มองยังไงคะ
ก็ไปแก้ตัวในศาลแล้วกันนะครับมันก็เอาคำวินิจฉัยของกกต. 7 ท่าน คือคำวินิจฉัยที่ไม่สามารถอุทธรณ์ได้เป็นที่สุด เราพูดถึงเรื่องสสนะครับผมอย่างนี้นะครับไอ้สิ่งหนึ่งที่เราถูกลืมก็คือเรื่องของสวคดีหัวสว ก็คงจะยาวนะครับ นะขนาดคดีสสก็ มั่วกันขนาดนี้นะ
แบบนี้อย่างเคสชลบุรีเขต1เนี่ยที่กกตมีการแจ้งความคนที่ออกมา เรียกร้องหรือว่าให้ตรวจสอบเนี่ยฮะ กลัวไหมครับว่าอนาคตเนี่ยสุดท้ายแล้วประชาชนจะไม่กล้าออกมา ทวงถามความโปร่งใสกับกกตครับ
เป็นไปได้ครับผมลงพื้นที่กะจะให้ผมลงพื้นที่ที่จังหวัดมหาสารคามนะครับอยากจะให้สารเป็นเคสของสารคามโมเดลเป็นต้นแบบของการออกมาแจ้งความดำเนินคดีทั่วประเทศกับกกต.ในเรื่องของบัตรก็ดีในเรื่องของการเอาผิดกับกปน.ในพื้นที่ท้องที่ก็ดีก็ปรากฏว่ามวลชนลดน้อยถอยลงมีความไม่กล้าแต่ถึงอย่างไรเสียนะครับผมเชื่อว่าในส่วนกลางก็ยังมีพลังจากน้องๆนะครับจากคนกรุงเทพจากคนหัวเมืองเดี๋ยวจะทะลักมาที่กรุงเทพเดี๋ยวให้มันจุดติดซะหน่อยนะครับยังไงเสียก็เดี๋ยวทำความเข้าใจกับคนในแต่ละภูมิภาคในแต่ละจังหวัดก็เชื่อว่ากระแสในการอยากจะเห็นคือคนอยากเห็นกกต.ติดคุกอยู่แล้วนะครับแต่วิธีการอาจจะกล้าๆกลัวๆหน่อยแต่ผมเชื่อว่าหลังจากนี้สัปดาห์หน้ามันจะกระแส นะครับเดินเท้าไปที่หน่วยงานต่างๆไม่ว่าจะเป็นปปช.ประจำจังหวัดหรือสถานีตำรวจในแต่ละพื้นที่ท้องที่จะกลับมาคึกคัก ครับขอบคุณมากครับ
ไป